ขอแนะนำไลฟ์เวฟ Ex ็ตผลิตภัณฑ์แรกของโลกเพื่อความสมดุลของร่างกายการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ในด้านวิทยาศาสตร์พื้นผิสุขภาพที่ช่วยให้ร่างกายของเรากลับสู่สภาวะที่แข็งแรงและอ่อนเยาว์ขึ้นโดยไม่มีผลิตภัณฑ์อื่นใดทำได้ความลับน่าเหรอือก็ใช้พลังของการกดจุดเช่นเดียวกับการฝังเข็มที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าเป็นจุดที่สามารถสร้างความสมดุลให้กับร่างกายได้เป็นอย่างดีลองคิดดูสิ นี่แหละคือสิ่งที่จะช่วยสร้างและฟื้นฟูเซลล์และโครงสร้างทั้งหมดของร่างกายมนุษย์ทั้งยังเป็นต้นกําเนิดของอวัยวะเนื้อเยื่อเลือดและระบบภูมิคุ้มกันของเราและทําหน้าที่เป็นระบบซ่อมแซมภายในของทุกส่วนแต่เมื่อเรามีอายุมากขึ้นร่างกายเราจะมีประสิทธิภาพลดลงความสามารถในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่เสียหายก็ลดน้อยลงความจริงแล้วเมื่ออายุ60ร่างกายจะเริ่มทํางานได้ช้าลงอย่างมาก แต่ทั้งหมดนั้นจะเปลี่ยนไปเมื่อใช้แผ่นกดจุด l i f e Wave x 3 9เพียงผ่นเดียวติดบนร่างกายตามคำแนะนำ e x 3 9จะช่วยกระตุ้นให้ร่างกายทำงานได้อย่างสมดุลมากขึ้นการควบกลมนี้ส่งผลต่อพละกกำลังและความสุขกสบายในระดับที่ไม่น่าเป็นไปได้เลยเพียงแค่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วส่วนที่ดีที่สุดคืออะไรก็เหมือนผ่นกดจุด Live Wave ทั้งหมด x t e นั้นปลอดภยัยไม่เสี่ยงและคุ้มราคาอย่างเหลือเชื่อ ดูว่าผู้คนพูดถึง l i ฟ e เบฟเอ็กซ์เตอรที่นาอย่างไรกันบ้างย้อนไปดูงานวิจัยทางคลินิกสิทธิบัตรหลายรายการและการพัฒนาตลอด20ปีข้อดีเหล่านี้เพียงข้อเดียวก็น่าประทับใจแล้วแต่เอ็กซทีนาได้ผลมากมันส่งผลต่อทุกส่วนในร่างกายคุณทั้งรูปร่างหน้าตาความรู้สึกสมรรถนะและการฝื้นฝูได้เวลาที่คุณจะสัมผัสพลังของเอ็กซทีนแล้วอยู่ยืนอยู่ดีอยู่ยาว สัมผัสพลังของไลฟ์เวฟได้แล้ววันนี้